ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่สิพามาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาย่องเว้นพี่น้องเอ้ย <laughs> บ้านผมเวลานี่เนาะพี่น้องมึงดู โอ้ เพิ่นมาไถไฮ่ไถนาก็ไถบ่เข้าพี่น้องเอ้ยได้พักไว้ ฝนก็ตกมาทีเดียว นี่นะพี่น้อง แดดก็ฮ้อน ภาวะ แล้งนะพี่น้องดินต้นดินผาล่ำผม <laughs> เหี่ยวแล้วหดน้ำไว้ บักม่วงก็บ่ติดหน่วยพี่น้องมีแต่ดอก บ่จับหน่วยจักหน่วยเลยปีนี้บ่ได้กินครับ แดดร้อนคักอยู่ดอกพี่น้องโอ้ ต้นมะเขืออิหยังก็ สิได้เซาหดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยได้กินหลายแล้วมัน จั่งใดล่ะหดไปนำ เหี่ยวไปนำซุมื้อ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มันคักอยู่แล้วตกมามื้อนี้อากาศ สี่สิบกว่าองศาพุ่นเลยบูโอ้ เข้าห่มจักหน่อยพี่น้อง แดดร้อนคัก อื้อ โอ้ บักม่วงสุกก็หล่นคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้มากินมาเอา หล่นออกนอกงัวก็ได้กิน น้องแนวใดมันหลาย มันก็บ่อยากเนาะพี่น้องพ่อผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า บ่อึดบ่อยาก <laughs> ซึ่งแล้วบ่อึดบ่อยาก คำว่าบ่อึดบ่อยาก คันมีหลายแล้วบ่อยากดอกพี่น้องคันยามมันอึดแล้วจั่งอยากคันตั่ว ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้าไว้จักมันแม่นความเพิ่นคัก พี่น้อง บักพริกบักเขือก็ บ่ยังแล้วไปกับแดดกับลมแล้วเออ ต้นฮูงามๆก็บ่คือแล้วพี่น้องเอ้ยหดน้ำทุกวัน หดน้ำซุมื้อก็เหี่ยวซุมื้อก็เลยสิได้เซาหดแล้วพี่น้อง เป็นไปบ่ได้ดอกบ่ได้กินดอกคือแล้วเบิ่งพุ่น ต้นพุ่นก็เหี่ยวแห้งแล้ว เอา บ่เป็นหยังยามฝนลงยังปลูกก็ใหม่เนาะพี่น้อง ฟ้าฝนชลทา มา ยามใดพุ่นละ ยังมาปลูกมานั่นเอาไม้ท่อมเอาไม้สิได้กินได้อยากกะติ ทำนี่ก็ เอ้อ ตักน้ำหด ต้นมะหูดหวานกันพี่น้อง <laughs> หดซุมื้อก็ยังเหี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นหูดหวานนี่ เอา ไว้พอได้กินเนาะพี่น้องฮะแต่มันเป็นหน่วย คลิปนี้ว่ามีหยังหลายหรอกพี่น้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามารับชมเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่ชมจนจบคลิปเลยพี่น้อง กราบขอบพระคุณครับผม